ครับ
ครับก็สำหรับ งานยูเมพัทเชียงราย 21.1 นะครับก็จริงๆแล้วก็ เป็นสนามที่เรามีเส้นทางวัดมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้นักวิ่งความเร็วที่ดีที่สุดของเรานะครับในปี 2019 นะครับก็คือณัฐวุฒิอินนุ่มนะครับก็ ความเร็วสูงสุดนะครับในสถิติที่มีอยู่นะครับที่สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยได้รับรองไว้ก็คือ 1 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับแล้วก็ ขณะเดียวกันก็ ในงานนี้ในปีนี้ในปี 2022 นี้นะครับก็เป็นปีเดียวที่ทางสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยก็ได้มีนโยบายนะครับอาจารย์
ครับ
ถูกไหมฮะเป็นนโยบายเรื่องของ
ครับ
การสร้างสถิติแล้วก็ การสร้างแรงบันดาลใจคือการให้โบนัสกับนักวิ่งที่
ใช่กับนักกีฬาที่ทำสถิติที่ดีที่สุดใหม่นะแห่งปีนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจกับนักกีฬารุ่นใหม่ๆที่จะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความก้าวหน้าของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ทำให้สถิติของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่ามันจะเป็นรูปแบบเดียวกับที่คิรินได้ที่บางแสนไหมฮะจะเป็น
ใช่ครับรูปแบบเดียวกันก็คือหนึ่งก็คือเป็นสนามที่ สหพันธ์กรีฑาหรือสมาคมกรีฑารับรองนะครับ อันที่สองก็คือ นโยบายของสมาคมกรีฑาร่วมกับของ โอสถสภาเนี่ยจะต้องการให้นักกีฬาเนี่ยมีการพัฒนา ให้ก้าวไประดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ มีเงินสนับสนุนสำหรับนักกีฬาที่สามารถทำสถิติได้ดีที่สุดของประเทศไทยนะครับโดยที่จะให้เงินรางวัลเป็นพิเศษครับ
เท่าไหร่ครับอาจารย์
1 ล้านบาทครับ
1 ล้านบาทโอเคแปลว่า10 กิโลก็1 ล้าน
ครับ
21.1 ก็1 ล้าน
ก็ 1 ล้าน
ฟูลมาราธอน
ก็1 ล้านครับ
1 ล้านโอ้ใครแตกก็ได้ไปเลย1 ล้านโอเคครับ
ครับ ครับผม ขณะนี้โอสถสภาเนี่ยตั้งไว้ให้5 ล้าน
5 ล้านเลยโอ้
ครับ คือไม่ใช่ทำลายครั้งเดียวเพราะมันมีโอกาสทำลายอีกนะครับอย่างคิรินเนี่ยถ้านะครับมาวิ่ง10
อ๋อ
กิโลที่เชียงรายเนี่ย
สมมุตินะสมมุตินะฮะ
ครับ 99.99% ทำสถิติใหม่แน่นอน
โอ้โอเค
เนื่องจากว่าที่บางแสนเนี่ยมีเนินเล็กๆนะครับเนินเล็กๆ3 กิโลนะครับแต่ที่นี่ ไม่มีเป็นทางเรียบ ถ้าคีรินมาที่นี่ 99.99 ก็คือจะได้ล้านที่2ของคีริน นะครับ
อาจารย์ครับโอกาสของณัฐวุฒิอินนุ่มปีนี้จะเป็นยังไงอาจารย์
ก็บอกไว้ 50-50 ก็คือหนึ่งก็คือตัวของ
50-50 ครับ
ณัฐวุฒิเนี่ยพร้อมจริงๆไหมอันที่หนึ่ง สองสภาพอากาศของพรุ่งนี้นะครับของวันอาทิตย์ที่แข่งขันเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีฝนตกมาก่อนหรือฝนตกในขณะแข่งขันนะครับแล้วณัฐวุฒิ พักผ่อนมาดี มีโอกาส 50% เลยที่จะเปลี่ยนสถิติใหม่ของประเทศไทยครับ
ครับแปลว่าเอาเป็นว่าทางสมาคมกีฬา กสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ยืนยันว่า 1 ก็คือสนามเชียงราย 21.1 เป็นสนามมาตรฐานนะครับเรียกว่าเลเวลของการรับรองของสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยเนี่ยยืนยันได้ แล้วก็เป็น AAA แล้วขนาดเดียวเรามี IAAF ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะพิเศษ ซึ่ง 1 เป็นลักษณะพิเศษที่สนามมีมาตรฐานสากลอยู่แล้ว 2 ก็คือแปลว่าถ้าใครทำลายสถิตินะครับจากสนามนี้ 1 ชั่วโมง 5 นาทีที่ต่ำกว่า ไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิ อินนุ่มหรือใครก็แล้วแต่ที่มาทำก็มีสิทธิ์ได้ 1 ล้านเช่นกันถูกไหมอาจารย์อัน3ก็คือแปลว่าโอกาสการได้
ใช่
criteria ของการได้ ไม่ใช่ว่าเข้าแล้วได้เลย เพราะฉะนั้นจะต้องมีกติกา criteria ยังไงอาจารย์
ครับ เนื่องจากว่าพอนักกีฬาเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ยถ้าปรากฏเวลาออกมา สมมุติว่า ดีกว่าสถิติเดิม สมาคมกรีฑาก็จะทำการวัดสนามอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เช็คดูว่า นักวิ่งวิ่งในวันอาทิตย์เนี้ยนะครับวิ่งในแนวของที่ สหพันธ์วัดไว้สมาคมกรีฑาวัดไว้ถูกต้อง สมาคมก็จะรับรองโดยที่รับรองแล้วเนี่ยก็จะแจ้งไปที่โอสถสภาว่ามีการทำลายสถิติที่เชียงรายในวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ
เป็นการรับรองเป็นการรับรอง
เป็นการรับรองครับเป็นการรับรองเพื่อให้
อาจารย์ครับต้องมีโดบไหมครับต้องตรวจโดบไหมครับ doping test ครับ
ก็อันนี้ก็อยู่ในเครือข่ายที่จะต้องทำแต่ว่า สามารถที่จะทำได้เลยถ้าพร้อมหรือทำหลังจากนั้นไปไม่เกิน 30 วันนะครับแต่ว่าก็ต้องให้เร็วที่สุดแต่อันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ในมาตรฐานที่ต้องมีการตรวจเช็คอยู่แล้วครับ
เรียกว่าตั้งแต่วาด้ามาแล้วก็รับรองกลับมารับรองประเทศไทยโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เรื่องของ doping test ทำในประเทศไทยถูกต้องใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นสามารถตรวจเช็คและทำได้เลยก็เวลาไม่ใช้เวลาไม่นานครับเพราะฉะนั้นสมาคมกรีฑาเนี่ย พร้อมที่จะ รับรองสถิติใหม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อผลการตรวจเช็คโดปออกมา ก็ไม่มีปัญหาก็พร้อมที่จะรับรองได้เลยครับ
โอเคครับ โดยสรุปนะครับ1นะครับสนามวัดได้มาตรฐานรับรองโดยสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ plus 2ก็คือแปลว่านะครับถ้าใครทำลายสถิตินะครับต่ำกว่า 1 ชั่วโมง 5 นาทีที่ณัฐวุฒิ อินนุ่มทำไว้เมื่อปี 2019 นะครับ ทางสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยก็จะมาวัดสนามใหม่ 3 ก็คือเรื่องของการทำ doping test นะครับซึ่งยืนยันว่า doping test โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับรับรองโดยวาด้านะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า3ข้อนี้นะครับถ้าผ่านภายใน 30 วันนะครับก็แน่นอนครับกติกาตรงนี้ก็คือแปลว่าการทำลายสถิติใหม่ก็จะเกิดนะครับแล้วก็เงินโบนัสก็ 1 ล้านบาทนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับโอเคยืนยันนะอาจารย์
ครับ ถูกต้องครับยืนยันครับยืนยันครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ